สวัสดีครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานี่ ถ้ามีคำไหนที่เราได้ยินกันบ่อยมาก ๆ เลยนะฮะ ก็น่าจะหนีไม่พ้นคำว่า AI กระแสความตื่นเต้นมันแรงมากจริง ๆ จนหลายคนก็เริ่มถามแล้วว่า เอ๊ะนี่มันคือฟองสบู่ลูกใหม่หรือเปล่า ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยก็คือ ถ้าวันหนึ่ง ฟองสบู่ AI ที่ว่าเนี่ยมันแตกขึ้นมาจริง ๆ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะตัวจริงในเกมยาวๆนี้ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะถ้าเรามองแค่ผิวเผินตามข่าวรายวัน เราอาจจะเห็นว่าบริษัทนั้นระดมทุนได้ บริษัทนี้เปิดตัวโมเดลใหม่ แต่การวิเคราะห์จากข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ เราจะมองข้ามกระแส hype พวกนั้นไปให้หมดเลย แล้วมาดูกันที่ปัจจัยเชิงโครงสร้างจริง ๆ ปัจจัยที่มันแข็งแกร่งแล้วก็จะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะในระยะยาว ซึ่งภาพที่ออกมามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะตัวกันทีละชั้นเลยดีกว่า เริ่มจากฝั่งที่ดูเหมือนจะเป็นต่ออยู่ตอนนี้อย่างสหรัฐ ว่าทำไมพวกเขายังกุมความได้เปรียบเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ แล้วทำไมจีนถึงยังไม่ถูกนับว่าแพ้ในเกมนี้ แล้วสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ใครกันแน่ที่เป็นผู้แพ้ที่แท้จริงในสมการนี้ เอาละครับ ถ้าจะให้เริ่มเลยจุดที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สหรัฐได้เปรียบแบบสุดๆ เลยก็คือ เรื่องชิปล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จะเรียกว่าเป็นคอขวดของเทคโนโลยีทั้งหมดเลยก็ได้ AI ที่เราเห็นว่ามันฉลาดแค่ไหน สุดท้ายมันก็ต้องวิ่งอยู่บนชิปพวกนี้ล่ะค่ะ และสหรัฐก็คุมห่วงโซ่อุปทานนี้ไว้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริง ๆ ข้อมูลที่เรามีชี้ชัดมากว่า NVIDIA ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกัน ตอนนี้ครองส่วนแบ่งตลาดชิป AI อยู่ที่ประมาณ 85-90%เลยค่ะ
โอ้โห 85-90 คือแทบจะผูกขาดตลาดอยู่แล้ว แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันไม่ได้มีแค่ NVIDIA ใช่ไหมครับ มันมีผู้เล่นที่อยู่ลึกลงไปใน supply chain อีก
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองลึกลงไปอีก เราจะเจอ ASML เป็นบริษัทจากเนเธอร์แลนด์ที่เป็นบริษัทเดียวในโลกเลยนะ ที่ผลิตเครื่องจักรที่เรียกว่า EUV ได้
อือหือ
ซึ่งเครื่องนี้มันจำเป็นมาก ๆสำหรับการผลิตชิปขั้นสูงรุ่นใหม่ ๆ และที่สำคัญคือ ASML อยู่ภายใต้การควบคุมการส่งออกของสหรัฐ
อ๋อ คือสหรัฐบอกไม่ให้ขายก็ขายไม่ได้
ใช่ค่ะ และปลายทางก็คือ TSMC ของไต้หวัน โรงงานผลิตชิปที่ดีที่สุดในโลก ก็อยู่ในเครือข่ายความมั่นคงของสหรัฐอีกทีหนึ่ง
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดมากเลยนะครับว่าสหรัฐคุมเกมอยู่จริง ๆ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำเลย มันเหมือนกับว่าต่อให้มีบริษัท AI หน้าใหม่เกิดขึ้นมาแล้วล้มไปเป็นร้อยเป็นพันบริษัท แต่ตราบใดที่คนคุมเครื่องจักรกับโรงงานยังเป็นสหรัฐอำนาจที่แท้จริงก็ยังอยู่ที่เดิม
บทสรุปมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ อำนาจในการเข้าถึงฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังที่สุด ยังคงอยู่ในมือของฝั่งอเมริกา ซึ่งมันเป็นความได้เปรียบที่ทิ้งห่างคนอื่นไปไกลมาก
แต่การคุมต้นน้ำแบบนี้มันจะยั่งยืนจริงเหรอครับ เพราะเราก็เห็นข่าวว่าจีนเองก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสร้างชิปของตัวเองนะ ไม่เหมือนว่าเขานั่งเฉยๆนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือจริงอยู่ที่จีนกำลังพยายามไล่ตามแบบสุดชีวิตเลย แต่ช่องว่างทางเทคโนโลยียังห่างกันอยู่หลายปีมาก การสร้างชิปที่ซับซ้อนขนาดเนี้ยมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศนวัตกรรม หรือ Innovation Ecosystem ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ซึ่งนี่ก็คือความได้เปรียบข้อที่ 2 ของสหรัฐที่ลอกเลียนแบบกันไม่ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
คำว่าระบบนิเวศนี่มันหมายความว่ายังไงครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่แค่เงินเลยค่ะ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของหลาย ๆ อย่าง ทั้งเงินทุนระดับสูงที่กล้าเสี่ยง
อืม
อิสระทางความคิดให้นักวิจัยได้ทดลองเต็มที่ มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก การดึงดูดนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดจากทั่วโลกให้มารวมตัวกัน และที่สำคัญที่สุดคือ วัฒนธรรมที่กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะล้มเหลว
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือ DNA ของ Silicon Valley ที่สั่งสมมานานมาก
ซึ่งถ้าเราดูชื่อผู้เล่นตัวท็อปในวงการ AI ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI Google DeepMind Meta Anthropic Microsoft ทุกเจ้าก็มาจากระบบนิเวศนี้ทั้งหมดเลย ในขณะที่บริษัทจีน แหล่งข้อมูลที่เราดูมาสรุปไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ดีมาก แต่ยังไม่ใช่ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงระดับโลก
ใช่ค่ะ คือเขาสามารถนำเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดได้เก่งมาก ๆ แต่ยังไม่ใช่ผู้ที่คิดค้นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ซึ่งมันก็เชื่อมโยงมาถึงปัจจัยที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
เรื่องของคนหรือสมองใช่ไหมครับ นอกจากเรื่อง Ecosystem แล้ว อีกภาพที่ผมว่ามันสะท้อนจุดแข็งของสหรัฐได้ดีมาก คือภาพของคนที่ทำงานในบริษัทเหล่านั้น หลายคนไม่ใช่คนอเมริกันโดยกำเนิดเลยนะ
ใช่เลยค่ะ จุดนั้นสำคัญมาก เพราะสุดท้ายแล้ว AI มันก็คือสงครามแย่งชิงคนเก่ง
Talent War
ดีๆ นี่เอง และข้อมูลก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า สหรัฐคือผู้ชนะในสงครามนี้แบบขาดลอย มีสถิติหนึ่งในข้อมูลที่เราดูที่แบบน่าทึ่งมาก คือตัวเลขนักวิจัยจีนระดับท็อปที่เรียนจบจากต่างประเทศ มีไม่ถึง 10-15%ด้วยซ้ำที่ตัดสินใจกลับไปทำงานที่จีน
โห ตัวเลขนั้นน่าสนใจมากนะครับ มันสะท้อนอะไรได้เยอะเลย อะไรคือแม่เหล็กที่ดึงดูดคนเก่งๆ เหล่านี้ไว้ที่อเมริกาครับ แค่เรื่องเงินอย่างเดียวหรือเปล่า
เงินเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยคือ คนเก่งอยากทำงานกับเครื่องมือที่ดีที่สุด
อือหือ
ในโลก AI เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือการเข้าถึง GPU จำนวนมหาศาล เพื่อใช้เทรนโมเดล ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ในจีนเพราะมาตรการคว่ำบาตร
ครับ
บวกกับอิสระในการทำวิจัยที่มากกว่า มันเลยกลายเป็นว่าคนที่เก่งที่สุดก็อยากจะไปอยู่ในที่ที่พวกเขาสามารถปล่อยของได้เต็มที่ ซึ่งก็คือสหรัฐนั่นเอง
เข้าใจเลยครับ มันเป็นวงจรที่เสริมกันเอง คือมีเครื่องมือที่ดีก็เลยดึงคนเก่งมาได้ พอมีคนเก่งก็ยิ่งสร้างนวัตกรรมที่ดีขึ้นไปอีก แล้วปัจจัยสุดท้ายที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำของสหรัฐล่ะครับ
คือเรื่องของอิทธิพลต่อมาตรฐานโลกค่ะ หรือการเป็นคนกำหนดกติกาของเกมนี้นั่นเอง
อ่าฮะ
สังเกตดูว่าเวลาที่มีการประชุมระดับโลกเรื่อง AI ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย การกำกับดูแล หรือการผลักดันมาตรฐานต่างๆ ผู้นำในการกำหนดวาระการประชุมก็คือสหรัฐ ในขณะที่จีนมักจะถูกกันไม่ให้มีบทบาทสำคัญเท่าไหร่ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมากค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดมากว่าสหรัฐคุมเกมอยู่จริง ๆ นะครับ ทั้งฮาร์ดแวร์ ระบบนิเวศ คนเก่ง ไปจนถึงการตั้งกติกาโลก แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบา เทนเซ็นหรือหัวเว่ยที่ก็ดูไม่ได้สะทกสะท้านเท่าไหร่เลย พวกเขาทำยังไงถึงยังสู้ในเกมนี้ได้ ทั้งๆที่โดนปิดประตูใส่หน้าเรื่องชิปขนาดนี้
นี่คือความน่าทึ่งของจีนเลยค่ะ คือพวกเขารู้ว่าตัวเองเสียเปรียบตรงไหน แต่ก็มีจุดแข็งที่ไม่เหมือนใคร และใช้มันได้อย่างชาญฉลาดมาก ปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีใครในโลกเทียบได้เลยก็คือข้อมูลค่ะ
มาจากประชากร 1,400 ล้านคนกับระบบดิจิทัลที่รัฐควบคุมแบบรวมศูนย์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ทั่วประเทศ ข้อมูลพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของคนหลายร้อยล้านคนผ่านแอปอย่าง Alipay หรือ WeChat Pay
อือหือ
ข้อมูลจากเครือข่ายกล้องวงจรปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก สิ่งเหล่านี้คือขุมทรัพย์มหาศาลสำหรับ Machine Learning เลยทีเดียว แม้ในมุมมองเรื่องสิทธิส่วนบุคคลอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก แต่มันคือวัตถุดิบชั้นเลิศเลยค่ะ
เหมือนมีวัตถุดิบที่คนอื่นไม่มี และอีกปัจจัยที่มาคู่กันเลยก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐที่ทุ่มเงินเข้ามาแบบไม่จำกัด
ใช่ค่ะ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากระหว่างโมเดลของสหรัฐกับจีน ฝั่งสหรัฐขับเคลื่อนด้วยภาคเอกชนที่มองหาผลกำไร
ครับ
แต่ในจีนรัฐบาลเป็นผู้เล่นหลักที่ลงทุนใน AI โดยมองว่ามันเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ได้สนใจผลกำไรระยะสั้น เราจึงเห็นการลงทุนมหาศาลในโครงการอย่างเมืองอัจฉริยะ หรือหุ่นยนต์ในโรงงาน ดังนั้นต่อให้ฟองสบู่ในภาคเอกชนแตก รัฐบาลจีนก็ยังคงเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่ผลักดันการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ
แต่คำถามสำคัญก็ยังวนกลับมาที่เรื่องเดิมครับ คือปัญหาเรื่องการขาดแคลนชิป ในเมื่อถูกกีดกันขนาดนี้ จีนรับมือกับเรื่องนี้ยังไงครับ
นี่เป็นจุดที่น่าจับตามองที่สุดเลยค่ะ แม้จะถูกแบน แต่จีนก็ไม่ได้ยอมแพ้ พวกเขากำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ของตัวเองอย่างเต็มที่ เราเริ่มเห็นสัญญาณจากชิปหัวเว่ย Ascend ที่มีความสามารถสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือบริษัทอย่าง SMIC ที่พยายามไล่ตามเทคโนโลยีการผลิตให้ทัน แม้จะยังตามหลังอยู่หลายปี แต่เขาก็สู้ไม่ถอยค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าการสร้างฮาร์ดแวร์เอง คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดในการพัฒนา AI เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ในเมื่อรู้ว่าสู้ด้วยพลังของ GPU ตรงๆ ไม่ได้ เขาก็เริ่มพัฒนาระบบการเทรน AI ในรูปแบบใหม่ ที่ใช้ GPU น้อยลง แต่เน้นการปรับจูนซอฟต์แวร์หรือ Optimization ให้ถึงขีดสุดแทน ซึ่งในระยะยาวสิ่งนี้อาจทำให้เกิดระบบนิเวศ AI ที่ไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตกขึ้นมาได้เลย
จุดนี้มันน่าสนใจมาก เพราะมันหมายความว่าพวกเขากำลังพยายามเปลี่ยนกฎของเกม และในแหล่งข้อมูลอย่างระบุด้วยว่า มีบางสนามที่จีนไม่ใช่แค่กำลังไล่ตาม แต่เป็นผู้ชนะอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือสนามของ AI ในภาคอุตสาหกรรม หรือ AI ที่จับต้องได้ในโลกจริง ซึ่งเป็นจุดที่จีนแข็งแกร่งมากจริง ๆ ถ้าเราดูตัวอย่างเช่น หุ่นยนต์ในโรงงาน AI ที่ใช้จัดการระบบโลจิสติกส์ ระบบชำระเงินดิจิทัล และ AI ในกระบวนการผลิตต่างๆ จีนนำหน้าไปไกลมาก
และตัวอย่างที่ชัดที่สุดที่หลายคนน่าจะเคยใช้ หรือเคยเห็นก็คือโดรนใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ DJI บริษัทโดรนของจีน ครองตลาดโลกอยู่ถึง 70%
โอ้โห
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของ AI ที่ใช้งานได้จริงในโลกกายภาพ ในสนามเหล่านี้สหรัฐกลับเป็นฝ่ายที่ต้องไล่ตามจีนในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกทั้งจุดแข็งของสหรัฐและความสามารถในการปรับตัวของจีน ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้ สรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าฟองสบู่แตกพรุ่งนี้ ใครจะยืนอยู่บนสุดของห่วงโซ่นี้ครับ
จากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด สรุปภาพรวมได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่า ถ้าฟองสบู่แตกจริง ผู้ชนะในเกมนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะ
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้บทสรุปมันชัดเจนขนาดนั้นครับ ทั้งที่จีนก็ดูมีจุดแข็งของตัวเอง
เพราะเมื่อฟองสบู่แตกสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการคัดกรองค่ะ บริษัทเล็กๆ ที่ไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองจริง หรือโมเดลธุรกิจไม่แข็งแกร่งพอ จะล้มหายตายจากไป
ครับ
ที่จะรอดและกลืนกินส่วนแบ่งตลาดที่เหลือ ก็คือบริษัทที่คุมเทคโนโลยีต้นน้ำทั้งหมด ซึ่งก็คือบริษัทสัญชาติอเมริกันนั่นเอง พวกเขาคุมทั้งชิป แพลตฟอร์ม ระบบนิเวศนักวิจัยและเงินทุนที่ฉลาดกว่า มันคือการกวาดตลาดครั้งใหญ่โดยผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ เหมือนพอน้ำลดตอกก็ผุดขึ้นมาให้เห็นว่าใครคือของจริง และสถานะของจีนล่ะครับ จะเป็นอย่างไรในสถานการณ์นั้น
จีนจะอยู่ในสถานะผู้ชนะรองหรือ runner up ค่ะ คือแม้จะไม่ได้เป็นผู้นำโลกในภาพรวม แต่จีนก็ไม่มีทางล่มสลายแน่นอน พวกเขาสามารถสร้างระบบ AI ที่ทรงพลังสำหรับใช้ภายในประเทศของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจะยังคงเป็นอภิมหาอำนาจด้าน AI ในภาคอุตสาหกรรมต่อไป การสนับสนุนจากรัฐบาลจะช่วยประคับประคองให้พวกเขาก้าวต่อไปได้เสมอค่ะ
แต่ในบทวิเคราะห์ที่เราดูกันมา มันมีการพูดถึงกลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นกลุ่มที่น่ากังวลที่สุด และอาจจะใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดด้วย นั่นคือผู้แพ้ที่แท้จริง
ใช่ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น ผู้แพ้ที่แท้จริงหรือ real losers ก็คือประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกที่ไม่มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง และต้องพึ่งพาการซื้อทั้งชิปและโมเดล AI จากทั้งสองฝั่ง ซึ่งรวมถึงยุโรป เอเชียส่วนใหญ่ และแน่นอนว่ารวมถึงอาเซียนและประเทศไทยด้วย
ทำไมการที่ฟองสบู่แตกถึงส่งผลกระทบต่อกลุ่มนี้หนักที่สุดล่ะครับ ฟังดูแล้วน่าจะดีไม่ใช่เหรอครับ ของน่าจะถูกลง
อาจจะไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพราะเมื่อฟองสบู่แตก ยักษ์ใหญ่ที่รอดชีวิตอย่างสหรัฐและจีน จะยิ่งผูกขาดตลาดมากขึ้น การแข่งขันจะน้อยลง
อ๋อ
นั่นหมายความว่าอำนาจต่อรองจะไปอยู่ในมือผู้ผลิตทั้งหมด ราคาอาจจะไม่ได้ถูกลง หรือการเข้าถึงอาจจะยากขึ้นด้วยซ้ำ ช่องว่างทางเทคโนโลยีระหว่างประเทศผู้นำกับประเทศผู้ตาม จะยิ่งถ่างกว้างออกไปอีกทำให้การไล่ตามกลายเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยครับ งั้นผมขออนุญาตสรุปสั้นๆ ใน 3 บรรทัดนะครับ ถ้าฟองสบู่ AI แตกจริง สหรัฐคือผู้ชนะตัวจริงในระยะยาว เพราะคุมเทคโนโลยีต้นน้ำ จีนยังคงอยู่รอดและแข็งแกร่งในภาคอุตสาหกรรมของตัวเอง แต่ไม่ใช่ผู้ชนะในเวทีโลก และผู้แพ้คือตลาดเล็กๆ อย่างพวกเราที่ไม่มีทั้งชิป เงินทุน และระบบนิเวศเป็นของตัวเอง
ถูกต้องแม่นยำเลยค่ะ และนี่ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจเพื่อทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อ คือการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ เรามองเกม AI เป็นการแข่งขันระหว่างสองรัฐชาติ คือสหรัฐกับจีน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีผู้เล่นที่ 3 ปรากฏตัวขึ้นมา ไม่ใช่ในฐานะประเทศ แต่เป็นขบวนการ AI แบบ Open Source ที่ไร้ศูนย์กลางล่ะคะ
อืม
ชุมชนนักพัฒนาทั่วโลกที่ไม่ผูกติดกับผลประโยชน์ของชาติ หรือข้อจำกัดด้านฮาร์ดแวร์ จะสามารถร่วมมือกันสร้างระบบที่ทรงพลังพอ ที่จะท้าทายการควบคุมของทั้งบริษัทอเมริกันและรัฐบาลจีนได้หรือไม่ นี่อาจจะเป็น wild card หรือตัวแปรสำคัญ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมนี้ไปเลยในอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามต่ออย่างยิ่งค่ะ